สวัสดีครับ กลับมาพบกับ
ตัวตึงตลอดเลย
Beth and James อีกแล้วนะครับ
ใช่ วันนี้เราก็จะมาแบบ ASMR
ASMR กับทุกคน
เพราะตอนนี้ตี 5
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินโฮบาร์ตนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา ตี 5แล้ว
อืมโอ้โหตาดำมากขอบคุณ
ก็ เพราะว่าวันนี้เราจะกลับไทยกันไปพักผ่อน 1เดือ่นหลังจากทำงาน
ใช
ใบตองทำงานมาตลอด1เดือนครึ่ง
ไม่ได้หยุด
โดยที่ไม่ได้หยุดพักเลยนะ ครับ
non stop
แล้วก็วันนี้เป็น เนื่องในวันดี
แต่ว่าเนื่องจากตรงเนี้ยมันเงียบมาก เราก็เลยเสียงดังมากไม่ได้ทดสอบประสิทธิภาพใหม่นะจ๊ะ
ใช่ ใช่เราขอกระซิบกระซิบนิดนึงแต่คิดว่าเดี๋ยวไปตัดคลิปก็จะดึงเสียงขึ้นได้
อืม
สบายๆ ก็พอ
เครื่องออกกี่โมง
ตอนแรกเครื่องออก 6:15
อืม
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าพอเราตื่นปุ๊บสายการบินก็ส่ง <laughs> message มาหาเราบอกว่าเอ๊ะ พวกนาย
เราเลื่อนไฟ
<laughs> พวกนายเราขอเล่นไฟ
เป็น 8:30แล้วทำไงอ่ะ Uber ก็จองมาแล้ว
แล้วไอ้ตารางตรงสนามบินมันจะมีตารางใช่ป่ะ <laughs> ที่มันจะฉายไฟอ่ะ
อืม มีเป็นร้อยไฟ
ก็คือมีเป็นร้อยไฟแต่ว่ามันจะเป็น delay อยู่อันเดียว <laughs> ก็คืออันที่เราจะเดินทาง
ตัวตึงตึงไหมล่ะ
ตัวตึงโฮบาร์ต
ตึงมากอะตอนนั้น
แต่ถือว่าโชคดีนะเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยเราจะโดนยกเลิก
อย่าพูดสิให้ได้ขึ้นเครื่องก่อนเราค่อยพูด
อ๋อ โอเค โอเคโอเควันนี้ก็ยังไม่แน่เนาะ
ไม่ต้องให้เราเป็นคนโชคดีขนาดนั้นก็ได้
<laughs> โอเค
โชคดีตอนแบบแจ็คพอตลอตโต้อะไรเงี้ยโอเค
ถ้าซื้อหวยถูกอย่างนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลกไปแล้วนะครับ
อืม นี่ก็นั่งรอคนที่เขาขึ้นสายการบินอื่นแบบคือเคยซื้อตั๋วแบบเจสตาร์ที่แบบถูกๆโดนยกเลิกก็เคย อันนี้มาซื้อตั๋วแพงก็โดนเลื่อนอีก
ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์โดยที่เราไม่เสียทรัพย์สินเนาะอาจจะเสียเวลาไปบ้าง
อืม
มองในแง่ดีป้าสวัสดีปีใหม่นะ
เออ เมื่อกี้ยังวีนอยู่เลย
อย่าไปบอกเขาสิหน้ากล้องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคุณ นะฮะ
วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q&A
ใช่ใช่พอดีเรามีเวลาเยอะเราก็เลย จะมาทำ Q&A ซึ่งเป็น Q&A จากคอมเมนต์ในเพจเนาะที่
อืม
เรา ไม่ได้ตอบ
ให้น้องพูดก่อน ก็มาอ่านคำถาม Q&A กันเลยนะคะ
ได้โอเคคำถามแรกจากในคอมเมนต์นะครับก็คืออยู่ไทยแล้วอยากมาทำงานที่ออสเตรเลียเราแนะนำวีซ่าแบบไหนดี
อืม ก็เท่าที่ความรู้ที่เราติดตามมาและพึงมีเนาะเรามาแชร์แบบเท่าความรู้ที่เรามีเนาะ
จะออกตัวกันไหมว่าเอ้ยเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่เอเจนต์ไม่ใช่ทนายไม่ใช่ใดๆนะคะอันนี้ก็คือเพื่อเล่าสู่กันฟังอย่าเชื่อเรามาก
ไม่ใช่เอเจนต์ ใช่ใช่ ไม่ใช่เรามา
ฟังแล้วก็ไป research ต่อเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์อย่าเสียค่าเน็ตมาเพื่อดูเมนเธออย่างเดียว
ใช่
อย่า
บอกใครเนี่ย
<laughs> บอกตัวเอง
โอเค กลับสู่คำถามค่ะอยากไปทำงานที่ออสเตรเลียแนะนำวีซ่าแบบไหนคำถามแรก
เออ ถ้าทำงานเลยอ่ะก็ต้อง WAH แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะดุ่มๆไปสมัคร
อืม
WAH ได้นะ คือเราก็ต้อง
WAH คืออะไร
Work and Holiday
Work and Holiday
คือเขาก็จะมีสุ่มเนาะเรื่องรายละเอียดอะ
อืม
เราเคยมีให้ในลิงก์ก่อนๆแล้ว
อืม
แต่ก็คือว่า search ได้ WAH ออสเตรเลียแล้วก็ตามด้วยปีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้พวกเธอ
อ่า
ใน Google นะจ๊ะ
หลัก หลักๆก็คือเป็นการลงทะเบียนเออเขาก็จะสุ่มเลือกคนซึ่งเราก็ไปทำงานได้เลย
วีซ่าทำงานอืม ใช่แต่เธอก็ต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษ
เออต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษใช่ไหมโอเค
ด้วย นะจ๊ะ ซึ่งระดับก็ไม่ได้สูงหรอกค่ะ
อืม
เตรียมตัวได้ถ้าแบบอยากมาเพราะว่า
อืม อืม
มันคุ้ม
อืม
แล้วก็มาก็จะมาทำงานกี่ชั่วโมงก็ได้จะทำงาน24ชั่วโมง7วัน
อืม
52สัปดาห์ไปเลยก็ได้ถ้าเธอไหว
อืม แล้วถ้ากด WAH แล้วไม่ได้อ่ะ
ถ้าไม่ได้เหรอก็ต้องมาแบบวีซ่านักเรียนเนี่ยแหละแล้วก็มาทำงานแต
อาจจะต้องเลิกเรียน
่มันก็จะมีข้อจำกัดหลายอย่างเนาะวีซ่านักเรียนเขาก็จะดูความเสี่ยงดูแบบอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
อย่างที่รู้กันว่าหลายคนก็โดนปฏิเสธวีซ่าเพราะเขาก็คิดว่าแบบเราจะไม่กลับไทยอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เหมือนกับเราก็ต้องเรียนให้มันสมเหตุสมผลและเรื่องอายุก็มีผลแหละคือหมายถึงว่าถ้าแบบ คือเท่าที่เราเห็นอะในแบบกลุ่มทีมออสเตรเลียก็ยังมีพี่ที่แบบอายุ40อะไรเงี้ยก็ยังได้วีซ่านักเรียนได้นะอะไรเงี้ยแต่เพียงแต่ว่า
ครับ อืม
เหตุผลที่เธออยากเรียนต่อมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า
อ่า
ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดี คือมันไม่ make sense หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ้าเราเป็นอิมอะไรเงี้ยแล้วก็หา
อืมอืม
agent ที่ดีๆไว้ใจได้แบบ
อืม
ไม่หนีไม่หายไม่ตายละตินอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรนะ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 ศัพท์ใหม่เหรอ
เออไม่หนีไม่หายไม่ตายละตินอะไรเงี้ยถามแล้วตอบไม่ใช่ว่าแบบเธอโอนตังปุ๊บแล้วเขาเงียบแบบเนี้ย
โอเค อ๋อ
ก็น่าจะต้องเริ่มรู้แหละชะตากรรมอืม
ว่าเขาอาจจะโอเคปล่อยจอยละ
เออเขาอาจจะปล่อยจอยเพราะว่าเขาได้ค่าคอมแล้วเขาก็อาจจะแบบอาจจะแบบ
อืมอืม น้องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่นะอะไรอย่างงี้
อืมแล้วแต่
ก็แล้วแต่น้องแล้วนะอืมอืม
แล้วแต่น้องแล้วแต่บุญบั้งไฟที่น้องทำมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเพราะฉะนั้นเรื่องเรียนแต่คือหลังจากกรกฎาเนี้ยกรกฎาปี2023เนี้ย วีซ่านักเรียนมันจะทำงานได้แค่24ชั่วโมงอ่ะไม่อยากพูดอย่างนี้พูดว่า48ชั่วโมงต่อ2สัปดาห์แล้วไง
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นน่ะ
ก็คือ priority แรกก็อาจจะเป็น WAH มากกว่าที่เราแนะนำเนาะลองกดมา
อื ม ใช่เพราะถ้าวีซ่านักเรียนหลังจาก July
อืม
กลับมาทำไม่น่าเก็บตังค์ได้อะค่ะเธอก็น่าจะแบบเพราะคิดว่าอันนี้
อืมอืม
assume สันนิษฐานจากการที่เราน่าจะแบบอ่ะเหมือนกันมาหาเงินเลี้ยงดูตัวเองค่าเทอมค่ากินค่าอยู่อะ
อืม
ทำงาน48ชั่วโมง2สัปดาห์ cover ทุกอย่างได้ก็หรูแล้วอย่าเพิ่งหวังเก็บ
ใช่ใช่ใช่เออ
<chuckles> เพราะว่ามันแบบเทอมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเพราะว่าค่าอื่นๆน่ะมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายค่าเทอมค่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ อันนี้เราพูดแบบเราพูดตามจริงสีขาวทั้งหมดนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดในส่วนนี้
อืม
ว่าแบบ ถ้ามาวีซ่านักเรียนหลัง July คือแบบ คือยากที่จะแบบเก็บตังค์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ถ้าสมมติว่าเราไม่รีบอะนะลองกด WAH มาถ้าปีนี้ไม่ได้ก็ลองกดปีหน้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีเวลาที่จะเตรียมตัวภาษาอังกฤษเตรียมตัวเรื่องการว่าเราจะมาทำงานอะไรเพื่อที่จะเก็บเงินได้เยอะๆอะไรเงี้ย
อืม ใช่ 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 อย่ารีบ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าสมมุติถ้าภาษาไม่ได้อะมาก็ยากที่เราจะได้งานค่าแรงที่โอเค
ที่ดี อืม
ส่วนใหญ่แบบ ส่วนใหญ่ถ้าสมมุติมาแล้วภาษาไม่ได้ก็ต้องไปยอมทำงานที่แบบเหมือนมันไม่ต้องสื่อสารแล้วอาจจะโดนกดค่าแรงอะถ้าเราแบบไม่ได้เจอนายจ้างดีๆอะนะ
ถูกครับ อืมแล้วก็เรื่องเหมือนกับว่าพัฒนาความสามารถอะไรอย่างสมมุติว่าอะจะมาเป็นบาริสต้าก็ไปฝึกบาริสต้าจะมาทำนวดก็ไปฝึกนวดก่อนอะไรเงี้ยเออ
เออ อืม อืม ใช่ ใช่
take time
อืมก็นั่นแหละถ้าคิดในแง่การลงทุนในอนาคตของเราอะเป็นแบบทางเลือกให้กับอนาคตนอกเหนือจากไตแลนเดียแล้วเนี่ย
อืม
ก็โอเค เออเพราะว่าเราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเราก็คิดในแง่ว่าเออตอนนี้เราก็ถึงแม้จะไม่ได้มีเงินเก็บมากมายอะไรแต่ว่าเราก็ enjoy เนาะเราก็ซื้อประสบการณ์ใหม่ให้ชีวิตแล้วก็คิดในแง่ ขอโทษค่ะคนข้างหลังสั่งน้ำมูกแล้วเราก็อดขำไม่ได้ แล้วก็คิดในแง่แบบว่าเออเพื่ออนาคตนั่นแหละไปค่ะเดี๋ยวคลิปยาวเกิน
อืม โอเคจบคำถามแรกคำถามที่สองนะครับก็คือความต่างระหว่างเมลเบิร์นแล้วก็แทสเมเนียในแง่ของการทำงานเป็นยังไงบ้าง
อืม ในแง่การทำงานคือค่าแรงเหรอ ถ้าค่าแรงเมลเบิร์นก็น่าจะสูงกว่าแหละ
อืม
เออ
ถ้ามองในแง่ค่าแรง
ใช่แต
แล้วก็การทำงานนะ
่ การทำงานเหรอการทำงาน
เราคิดว่า มันแล้วแต่องค์กรแล้วแต่ร้านืเลยอะ
อ ม ใช่แล้วแต่ร้านเหมือนกันแหละหมายถึงว่า
เลยอืม
depend ความแตกต่างหลากหลายมีเหมือนกันเมลเบิร์น
อืม อืม อืม
ก็มีแต่เมลเบิร์นหางานง่ายกว่าไงเพราะว่าเมืองมันใหญ่
อืม
อันนี้เราพูดกันหลายคลิปแหละก็คือเมืองใหญ่หางานง่ายกว่าเนาะแต่แทสเมเนียก็เนี่ยกำลังจะเข้าหน้าหนาวก็ถ้าสมมติเราไม่ได้เป็น full time อะหลายคนก็โดนตัด shift อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืมอืม
เหมือน อย่างเราอะก็เป็นพาร์ทไทม์ใช่ป่ะคะเพราะว่าเราวีซ่านักเรียนและหลังจาก July อย่างเงี้ย ก็ต้องทำงานได้แค่48ชั่วโมงต่อสัปดาห์อย่างเงี้ย เหมือนกับเจ้านายเชฟใหญ่รู้ก็เพิ่งรู้นางก็แบบเครียด เออแต่ก็เราก็ต้องพิสูจน์ความสามารถค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเราก็สู้มาตลอดใช่ไหมหลายคนก็น่าจะรู้ว่าเราแบบเหมือนมาใหม่ทางสายเชฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็แบบไม่ได้อยู่นิ่งจนเขา offer แบบวีซ่าทำงานมาให้แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะเดี๋ยว
อืม
รอมาอัปเดตแต่ว่าคือเราก็ดีใจไงที่แบบว่าเออ
อย่างน้อยเขาก็มีคิดว่าเอ้ยอยากจะให้คนนี้มาทำงานด้วยอะไรอย่างงี้
เขาเห็นความพยายามของเราเนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ offer นี้ให้ทุกคนไง
อืม อืม
ก็เท่าที่รู้ก็มีเรา
อืม
เออถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถก็อาจจะเป็นเพราะความสวย
ความถึก
เออแต่จริงดูหน้าดิ
ทำได้ทุกอย่าง อืมอืมสวยนะ
ฟิลเลอร์ใต้ตาเข้าได้นะคะ
สวยอยู่นะ
โอ้ยเดี๋ยวกลับมาตาก็อิ่มฟูแหละ
อืมนอนเหรอเปล่า
ดื่มน้ำวันละ8 แก้ว
<laughs> นึกถึงนักข่าวที่เขาโดนฉีดน้ำแล้วเขาบอกว่าจะฉีดหน้าค่ะหมอฉีดให้เยอะแล้ว
นี่ก็กลับไทยเจอกัน
เออ
อืมอ่ะแล้วก็ยังไงอีกอ่ะ
โอเคก็ความต่างในการทำงานระหว่างเมลเบิร์นกับทัสมาเนียจริงๆมันไม่ต่างนะเออถ้าพูดเลยก็คือไม่ต่างแล้วแต่องค์กรความแตกต่างมันคือแล้วแต่ร้านแล้วแต่องค์กรมากกว่า
อืม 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 ใช่
อย่างเช่นพวกโรงแรมก็จะอาจจะทุกที่ก็อาจจะเหมือนกัน
อืม อืม
อืม
เพราะทำงานที่ออสอะถ้าไม่ได้อยู่แบบนอกเมืองมากๆอะยังไงเธอก็ต้องเจอคนส่วนใหญ่มีผมสีดำ
อืมอืมอืม
หมายถึงแบบว่าก็ต้องเป็นเอเชีย เหมือนกันแหละ อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบมันก็จะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม นอกจากว่าคุณจะทำงานกับออฟฟิศอันนี้เราก็ไม่มีความรู้ไม่เคยได้สัมผัสอะไรเงี้ยเออ
อืม ออฟฟิศเท่าที่เห็นก็คะๆกันนะ
ก็จะอีกเรื่องหนึ่ง อืมอืม
โดยเฉพาะในเมือง CBD ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบไม่
อืม
Asian ที่มาแบบเราก็ born here อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะยังไงก็คือแบบเพื่อน Asian ที่ born here เขาก็จะมีวัฒนธรรมแบบเอเชียหลงเหลืออยู่แหละเพราะว่าพ่อแม่เขาก็เป็นเอเชียเนาะไม่ต้องห่วงปรับตัวไม่ยากหรอก
อืม อืม
แล้วก็ทำงานกับฝรั่งอ่ะขอแค่เราตั้งใจอะชิลกว่าที่คิดเพราะว่าไม่มีเรื่องโซตัสไง
อืมอืมอืมจริงจริงจริง
อืม ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องแบบคือมีอะไรพูดตรงๆได้ไม่ต้องแบบว่าเรียกว่าอะไรอะเกรงใจหรือแบบ เขาอายุมากกว่าก็เลยเกรงใจอะไรเงี้ยคือเราแบบให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม
respect แต่ว่ามีอะไรไม่นั่นเราก็พูดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
โอเคก็ข้อนี้ประมาณนี้ครับข้อต่อไปก็คือก็คล้ายๆเดิมเนาะมาออสเตรเลียหางานยากไหมแล้วก็
อืม
เรท เรทการทำงานประมาณเท่าไหร่แบบค่าแรง
อืม ก็หางานยากไหมเหรอ อยู่ที่ว่าใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมา
อืม
ตอนมาแทสเมเนียหลายคนก็ขู่เราไว้เยอะมากว่าแบบมาทำไมที่นี่มันแบบแห้งมากมันไม่มีอะไรเลยเออ
เต็มแล้วหางานยากอืม
แล้วเราก็มาแบบใกล้หน้าหนาวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็คือแบบสุดท้ายก็อยู่ที่เธอสู้หรือเปล่า
อืม
ก็คือเราพวกเราสองคนน่ะไม่ได้เก่งอะไรแต่ว่าเน้นความถึก และเราก็เรียกว่าอะไรอะไม่หยุดเรียนรู้เนาะเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม อืม
ตอนนี้ก็คือแบบ 7 วันไม่พองานอะ
อืม
หมายถึงว่าคือ พอทำงานแล้วอะก็จะมีคนแบบเหมือนเราก็จะมี connection มากขึ้นใช่เปล่าเหมือนถ้าเขาเห็นเราแบบเออทำงานดีทำงานได้เขาก็จะแบบชักชวนไปที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม พูดจริงๆนะไม่โลกสวยช่วงแรกที่เรามาเราทำกันแค่3วัน4วันต่ออาทิตย์ได้แค่นั้นเหมือนกันแต่ว่าเหมือน
อืม อืม อืม
ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเวลาเปลี่ยนผ่านงานเราก็จะทำได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆโดยเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ มันต้องอยู่ที่
เออ
ต้องอยู่ที่ตัวเองด้วยอะถ้าสมมุติว่าเธอมาทำงานแบบสังกะตายมาแบบ
ใช่ เออ
ยังไงก็ต้องจ่ายฉันถามจริงถ้าเราเป็นเจ้าของร้านเราจะอยากจ้างตัวเองหรือเปล่าถามแค่เนี้ยแหละ
ใช่ๆเราต้องมองในแง่เขาด้วย
อืม
เออ
คือวัฒนธรรมการทำงานออสอะมันชิลกว่าไทยก็จริงแต่เขาก็ต้องการคนที่ขยัน
อืม
หมายถึงว่าทำงานดีขยันอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่
อืม
attitude อะ
อืม
คืออย่างเรามีเพื่อนเชฟที่แบบเก่งนะแต่ attitude ไม่ได้ก็คือแบบโดนตัดชิปกระจาย
อืม อืม
จ่ายกระจาย
อืมแล้วถามว่าจริงๆแล้วอะตำแหน่งงานมันยังต้องการไหมต้องการเยอะนะบาริสต้าดีๆอะยังขาดเยอะนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
จริงหลังจากที่ชิมกาแฟแล้ว ฉันตื่นเพราะความร้อนไม่ใช่กาแฟ ลวกปากมากแม่
เออ แล้วก็ rate ประมาณเท่าไหร่ก็จะอยู่ตั้งแต่ minimum wage เนาะที
21 กว่าๆปะ
่รัฐบาลกำหนดไว้ประมาณ 21.5ประมาณนะประมาณไม่แน่ใจประมาณ21เออ
อืม ใช่ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็จะไม่ได้แค่นั้นหรอก
แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
อืมแล้วแต่เราถ้าเป็น casual ก็จะได้สูงหน่อย
อืม
อืม
แล้วก็พยายามหาร้านที่เขาให้ rate ตามกฎหมายอะแล้วก็ไม่เอาเปรียบเราโดยคำอ้างว่าแบบเป็นร้านเล็กๆทำให้ไม่ได้ไม่จริงเลยค่ะเพราะว่าตอนเนี้ยร้านที่2ที่เราทำอยู่อะก็คือแบบครัว3คนเต็มอะ
อืม ถูกคือ
แต่คือไม่ได้มีหน้าร้านด้วยนะก็คือเป็นเหมือนแบบพูดง่ายๆเป็น food court
เป็น
เหมือน food court
เป็นหนึ่งในร้านของ food court
เหมือนประมาณนั้นเนาะแล้วก็แบบว่า
อืม อืม
มีแค่ครัวแล้วก็เสิร์ฟเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่เขาแบบ respect มากอะคือเขาจ่ายแบบจ่ายดีก็คือแบบ
จ่ายดี อืม
ถูกต้องไม่เคยเอาเปรียบจ่ายตรงเวลาเพราะฉะนั้นอยู่ที่ เขาเรียกอะไรวินัยของเจ้าของร้านแล้วก็ attitude เจ้าของร้านอย่าทำงานกับร้านที่เอาเปรียบเรา อืมแต่ก็นั่นแหละค่ะก็คือเราก็ต้องทำตัวให้สมกับความดีด้วยนะอืม
อืม
นั่นแหละ
ก็ประมาณนั้น
อืม
โอเคอันนี้คำถามต่อไปคำถามอันนี้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงก็คืออายุเยอะแล้วใกล้ 40เนาะแล้วก็อยากไปทำงานฝีมือเฉพาะทาง
อืม
ที่ออสเตรเลีย
อืม
มีพอมีหนทางไหมครับ
ยากอะอันเนี้ยเพราะพูดจริงๆว่าจริงๆมันคงมีทางแหละอย่างเช่นเท่าที่เราเคยอ่านก็จะมีพวกแบบวีซ่าสปอนเซอร์ที่เป็น direct entry อะ
อื
ก็คือแต่ว่าเราก็ต้องมีทำ
ม
skill assessment นะไม่ใช่อยู่ดีๆดุ่มๆว่าเอ้ยเขาจ้างฉันมาแบบเป็นเชฟที่นี่โดยแบบไม่เคยมีประสบการณ์ที่ออสไม่ได้เรียนจบที่ออสมา
อืม
แล้วแบบอยู่ดีๆจะมาได้เลยถึงมีประสบการณ์อะก็ต้องมาทำ skill assessment คือเหมือนสอบวุฒิอะค่ะ
อย่างก็คือคิดว่าส่วนแรกอาจจะต้องดูก่อนว่าเฉพาะทางในที่พูดถึงเนี่ยคือเฉพาะทางในด้านไหน
อืม อืมต้องดูว่าในกฎหมายเขามีรองรับอันนี้หรือเปล่าพวก
อืม อืม
list ต่างๆซึ่งอันนี้เราแนะนำให้ปรึกษา
อืม เอเจนต์เหรอ
ก็แนะนำให้ปรึกษา agent ที่เป็นทนายอะที่มีเลข MARN
อืม
ไม่เอา agent อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็คือแบบเราต้องเอา ที่มีเลข MARN ย้ำ ที่มีเลข MARN เพื่อความชัวร์
อืม
แล้วก็เพื่อความไม่โดนหลอกอะไรแบบนี้ของเรานะคะ
อืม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  อืม
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยเราก็ความรู้น้อยมากเกี่ยวกับด้านนี้พูดง่ายๆเราไม่อยากพูดอะไรเพราะเราไม่มีความรู้อะ
อืม
หาความรู้เอาแต่ว่าแนะนำได้ว่าปรึกษา Migration Agent ที่มีเลข MARN เท่านั้นนะคะ
อืม โอเค
มา
ครับคำถามต่อไปอันนี้ยอดฮิตเลยอยากไปทำงานเกษตรที่ออสเตรเลียต้องทำยังไงบ้างครับ
ทำใจค่ะอย่าโดนเขาหลอก หลายที่ก็คือแบบมี
ตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยถูกไหม
ไม่
ไม่มี
มีค่ะคือดีลอะมันมีแต่มันไม่ได้กับประเทศไทย
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณเกิดมาเป็นคนไทยมีพาสปอร์ตไทยเพียงหนึ่งเล่มอะไรเงี้ย ไม่ได้มีไม่มีนะคะวีซ่าเกษตรอะก็คือไม่มีเพราะฉะนั้นน่ะ วีซ่าที่มาทำงานเกษตรได้อย่างเดียวก็คือ WAH
<chuckles>
Work and Holiday แบบที่เราพูดไป
ไม่ แล้วก็ วีซ่านักเรียนก็ได้แล้วก็มาทำ
แล้วก็วีซ่านักเรียนที่แบบไปสมัครทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ
เป็น casual เออ
อย่าหาทำอย่าหาโอนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยบอกว่ามีนายจ้างรองรับอะไรเงี้ยคุณไม่นะ
อืม
ห้ามโดนหลอกเตือนแล้วห้ามโดนหลอก
มีทรายเลยนะถ้าสมมุติว่าแบบว่าเขาบอกว่าเอ้ยโอนมาก่อนเท่านี้เพื่อเป็นการจองที่ก็คือถอยเลยนะครับอย่าเข้าไปเออ
ห้ามโดนหลอกนะบอกเลย
อืม
ถ้าโดนหลอกมานี่
ทำไม
นะอย่าโดนหลอกย้ำแล้วย้ำอีกอย่าโดนหลอกไม่มีวีซ่าเกษตรห้ามเสียเงินย้ำอีกทีนะคะ
ย้ำอีกที อืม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  อืม
เนาะ
ถ้าเชี่ยวชาญด้านเกษตรกด WAH มาครับมาทำงาน
อย่างเดียวแต่
เออ
WAH มันถึงแค่อายุ30ไง บางคนที่อายุเกิน30อ่ะก็คือไม่มีนะคะไม่ม
อ๋อ ก็วีซ่านักเรียนี อืม
ก็คือต้องแบบอย่าหาทำอย่าหาโอนเนาะ
อืมอืม
อย่าทำแบบนั้นอย่าโดนหลอกเงินเราเราเก็บมาเราต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเองเข้าใจปะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆไป
ถั่วต้ม โอเคคำถามสุดท้ายแล้วกันสุดท้าย <chuckles> วันนี้หนักๆเยอะแหละ <chuckles> ถ้าต้องการติดตามข่าวเรื่องพวกวีซ่าเรื่องชั่วโมงการทำงานอะไรเงี้ยในออสเตรเลียต่างๆอันนี้พี่ใบตองแนะนำช่องทางไหนบ้าง
แนะนำเพจทีมออสเนาะทีมออสเตรเลีย
อืม
แล้วก
ใน Facebook ใช่ไหม
็ ใช่ใน Facebook อันนี้ก็คือจะอัปเดตข่าวแบบคนกันเองอะเหมือนเราอะเหมือนแบบคนที่แบบไม่ได้เป็นเอเจนต์หรืออะไรเงี้ยคนธรรมดาอัปเดตกันเอง
อืมอืม ครับ อืม
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเพจที่ชัวร์ๆเลยก็เพจพี่จอนเนาะ เพจพี่จอน
ก็เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้อีกทีอืม
ก็เดี๋ยวเราแปะให้นะคะแล้วก็เพจของ WAH ต่างๆเนาะเพจของตาม Study Agent อะ Eden เพจ Beyond อะไรเงี้ยพี่ๆแอดืมินเขาอัปดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ ม อืมอืม
เราก็จะได้แบบอัปเดตความรู้
แต่เว็บไซต์ของออสเตรเลียโดยตรงมีไหม
มีค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษป่ะคือเราไม่รู้มันน่าจะมีภาษาไทยป่ะเราไม่รู้เพราะว่าที่ดูเราก็ส่วนใหญ่ก็ดูเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
อืม
ก็คือแบบ
ก็ออสเตรเลีย government ป่ะ
ใช
dot something something
่ แต่ว่า
อืม
เราเข้าใจอ่ะ มันยากไง
เราก็ไม่อ่าน เราก็อ่านตามกลุ่มไปแหละ
คือเพราะฉะนั้นก็คือดูตามกลุ่มที่เชื่อถือได้
ครับ
อะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวคุณจิวก็จะตัดแล้วก็แปะลิงก์ที่พูดเนี่ยหน้าเพจที่พูดมาแปะนะถ้าไม่แปะก็ ด่าคนนี้ นะคะ
วันนี้เกรี้ยวกราดตื่นเช้าอ่ะตื่นเช้า
ตื่นเช้านอนไป 3 ชั่วโมงอ่ะเธอ
ตื่นเช้า ตื่นเช้าแล้วไม่ได้บิน
นอนไป3ชั่วโมงแล้วคือแบบบ้านที่เราอยู่อ่ะคือเขาแบบเหมือนหลังนึงเขากั้นเป็นแบบหลายยูนิตใช่ปะแต่คือเราก็ไม่ได้เจอกันนะแต่ละคนก็คือจะมีสเปซส่วนตัว ข้างล่างนางแบบ นางกรีดร้องอ่ะนางร้องไห้นางแบบ
ทะเลาะกันที่บ้าน
เป็น นักศึกษาแพทย์ที่แบบ
เครียดมาก คิดว่าเครียดมากแหละ
ที่เราเข้าใจนะเว้ยแต่ประเด็นคือถ้าแบบเนี้ยเราเรียนหมอเราก็นินทาไปเรื่อยนะเราไม่ได้นินทาเราเล่าสู่กันฟังเผื่อใครแบบมาแล้วเช่าบ้านแล้วเจอแบบเดียวกัน
ก็เพื่อนบ้านค่อนข้างเสียงดังแล้วกัน
แล้วคือแบบ เธอน่ากลัวเอาจริง1 ปีที่อยู่ที่นี่มาก็คือเป็นตลอด
เออเออ
ก็เราคิดว่าถ้าเยอะกว่านี้เราก็จะต้องแบบ report แล้วอะ เพราะว่าเราแบบบางครั้งเราแบบเนี่ยดูได้จากใต้ตา ส่งค่าฟิลเลอร์ไปเบิกได้ไหม <chuckles>
คุยกับเจ้าของเถอะ อย่าทำให้มันยุ่งยากเลยคุณ
เออ เออ
ปล่อยไปปล่อย
Good morning, everyone. This is a final boarding call for
อยากคุยด้วยอยากคุยด้วยแหละ
Melbourne. If you hold a valid boarding pass for this service, could you please make your immediate way forward to gate number 2 and 3?
Yeah. Okay.
Once again, a final boarding call for Qantas flight 1006 through to Melbourne.
เฮ้ยเขาบอกว่าเกรดสูเกรดทีอะไรปะ
เออ ไม่เขาบอก 1006 คนละสายการบินเลยพ่อเครื่องเธอเนี่ยเสียนอนอยู่ตรงเนี้ยนะ
ครับ นี่จากคลิปนี้ก็คือทุกคนก็จะเห็นแล้วว่าเจมเลเวลภาษาอังกฤษก็ยังอยู่เท่าเดิม <laughs> นะครับ โอเค
ก็นะคะก็คลิปนี้อาจจะแบบตาปรือบ้างขอให้ทุกคนเข้าใจเพิ่ง
ใช่ใช่
6 โมงเช้าเนอะแล้วก็กว่าจะอัดได้อะเธอเราต้องแบบพอทุก4นาทีเพราะว่าเสียงน้องก็จะดังขึ้นมาตลอด
ใช่ ใช่
เออ
แล้วก็ นั่นแหละบอกอีกทีว่าเราแนะนำในฐานะเพื่อนกันเท่าที่เราแบบมีความรู้แต่ว่ายังไงก็ต้องไปรีเสิร์ชต่อ
อืม อืม อย่าเชื่อเราเยอะ
ยังไงก็ต้องไปถามคนที่เชี่ยวชาญกว่าเราถ้าจะทำอะไรก่อนนะ
ใช่ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ
เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
เราเป็นแค่เพื่อนแบ่งปันประสบการณ์เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อเราเยอะ
ใช่ เราไม่ใช่กูรูด้วย
ใช่กูไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้ <laughs>
กูไม่รู้เหมือนกัน ครับแล้วก็วันนี้เกรี้ยวกราดนิดหน่อยเพราะว่านอนน้อยนะก็ทำใจนะครับทุกคน
ไม่ได้เกรี้ยวกราดเลยก็แบบแล้วก็ฝากติดตามนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ตอนเรากลับไทยอะเราจะทำ vlog ภาษาอังกฤษ เพราะเพื่อนเราที่เนี่ยอยากดู
ฝากดูเลยนะอังกฤษไทยปนๆกัน
ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้ดีมากหรอกค่ะ
ใช่
แล้วก็ ถ้าสมมติว่าจะ correct grammar correct ได้เนาะแต่ก็ให้มันแบบพอดีอะเธอ นึกออกปะ คือแบบ
เออเราบอกเลยว่าเราไม่มี grammar เราเน้นความเข้าใจเนาะ เออก็อย่าดราม่าเยอะ
ก็ทำแบบจะได้เห็นว่าแบบเออภาษาอังกฤษเราก็พูดภาษาอังกฤษแบบที่ใช้ที่นี่แหละ
ใช่ไหม โอเคก็วันนี้ประมาณนี้ Q&A มันๆในสนามบินเนาะพอทุก 4 นาที
มันอยู่คนเดียวนะ มันอยู่คนเดียวคือน้องที่พูดออกไหม
มันอยู่คนเดียวคือน้องที่พูดออกไมค์นะครับทุกคนไม่รู้ว่าคนเดียวกับที่ทำ boarding pass ให้เราป่ะเดี๋ยวโดนนะครับ
เพราะว่า boarding pass เราอ่ะคือมัน delay แจ้งมาแล้วว่า delay แบบออก8:30ใช่ปะแต่ว่าใน boarding pass ยังเขียนว่าออก6 โมง แล้วเราก็ถามว่าเอ้ยน้องบอกว่า อ๋อไม่เกี่ยวอะไรหรอกบางทีใน boarding pass มันก็ขึ้นแบบนั้นแหละ
ทำหัวอย่างเงี้ยนะไม่เกี่ยวอะไรหรอก
อะไรหรอก
ได้น้อง น้องอย่าให้ถึงทีพี่
ขึ้นเครื่องให้ได้ก่อนค่อยซ่า
โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันไทยแลนด์คลิปหน้า หรือไม่ก็เดี๋ยวจะเป็น walk to Thailand something โอเค
เจอกันนะคะ
ถ้าอยากดูอะไรชอบอะไรก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวเราจะเอาไปทำคลิปสนุกสนุกให้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
โอเค นี่เรากลับทำคลิปเต็มตัวแล้วเพราะว่าเราว่างแล้วว่างโคตรว่าง
เออถึงเราจะไม่ได้แบบไม่ได้รายได้อะไรจากตรงนี้ก็ตามนะ แต่ว่าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ได้นะคะอย่างน้อยแบบก็เป็นความรู้อะกับทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยไป
ก็คาดหวัง โอเค ก็วันนี้คลิปนี้ลาไปก่อน Q&A เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอเป็นลาเหรอ เธอบอกว่าลาไปก่อน เรานางฟ้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ